เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศไทยถึงถูกยกย่องว่าเป็นพี่ใหญ่ของอาเซียน ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจที่เติบโตเร็ว หรือการเป็นจุดหมายปลายทางยอดฮิตของนักท่องเที่ยวทั่วโลก แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นครับ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับบทบาทที่โดดเด่นของไทย ในสายตาชาวต่างชาติที่มีต่อภูมิภาคนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ประวัติศาสตร์และการเป็นผู้นำในภูมิภาค ตั้งแต่สมัยโบราณ ประเทศไทยเคยเป็นศูนย์กลางทางการค้าและวัฒนธรรมที่สำคัญ ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ที่ตั้งอยู่ในจุดตัดของเส้นทางการค้าระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออกทำให้ไทยได้รับการยอมรับในฐานะศูนย์กลางการค้าและการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศ การค้ากับจีน อินเดีย และชาติตะวันตกในยุคอาณานิคม ช่วยให้ไทยมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองที่แข็งแกร่ง และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า ไทยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก การรักษาเอกราชของไทยท่ามกลางการเข้ามาของชาติตะวันตกในภูมิภาคนี้ ถือเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจ สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถด้านการทูตและการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม ซึ่งได้รับการยอมรับและชื่นชมจากนานาประเทศ ประเทศไทยยังมีชื่อเสียงในเรื่องน้ำใจไมตรี และการช่วยเหลือเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือการช่วยเหลือในสถานการณ์วิกฤต ไทยแสดงถึงความรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างชัดเจนคือการให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ การร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อม และการช่วยเหลือในสถานการณ์ภัยธรรมชาติ เมื่อประเทศเพื่อนบ้านเผชิญภัยพิบัติ ไทยมักจะส่งทีมช่วยเหลือพร้อมอุปกรณ์การแพทย์และสิ่งของจำเป็นอย่างทันท่วงที ทั้งจากภาครัฐบาลและประชาชนไทยเอง ไทยยังคงเป็นผู้สนับสนุนหลักในการช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่กำลังพัฒนา เราให้การสนับสนุนโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา การฝึกอบรมทักษะ การพัฒนาสาธารณูปโภค และการสร้างงาน ซึ่งล้วนแต่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศเหล่านั้น นอกจากนี้ไทยยังเป็นผู้นำในการส่งเสริมการค้าเสรี และการลงทุนระหว่างประเทศในภูมิภาค ในเรื่องของผู้อพยพและผู้ลี้ภัย ประเทศไทยก็มีบทบาทสำคัญเช่นกันครับ แม้จะเผชิญกับความท้าทายในการรับมือกับผู้ลี้ภัย แต่รัฐบาลไทยและองค์กรต่างๆ ก็พยายามจัดหาที่พักอาหารและบริการสังคมให้กับผู้ที่อพยพเข้ามาเหล่านี้ ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในด้านการเมืองและการทูตในภูมิภาคอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันความร่วมมือระดับภูมิภาค หรือการทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยกัน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่วมก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือที่รู้จักกันในนามอาเซียน ซึ่งการก่อตั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2510 เป็นการตอบสนองต่อความท้าทายของการเมืองโลกในช่วงสงครามเย็น ประเทศไทยยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ประสานงานในการเจรจาระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน กับประเทศคู่เจรจาอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชื่อมโยงกับจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และประเทศตะวันตก สิ่งนี้ได้กลายเป็นสะพานสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับประเทศต่างๆ ทั่วโลก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมอาเซียนหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสุดยอดอาเซียน หรือการประชุมที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความมั่นคงระหว่างประเทศ เมื่อพูดถึงเศรษฐกิจของอาเซียน ไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว และมีบทบาทสำคัญในภูมิภาค นับตั้งแต่ยุคเศรษฐกิจฟองสบู่ในปี 1997 ประเทศไทยได้ฟื้นตัวและเติบโตอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของภูมิภาค นโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยเน้นการเปิดกว้าง และให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่สมดุล ไทยยังสามารถดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้เป็นอย่างดี ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตในหลายอุตสาหกรรม เช่นยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์และอุตสาหกรรมอาหาร นอกจากนี้ไทยยังเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในภูมิภาค นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาเยือนไทยเป็นจำนวนมากในแต่ละปี จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วัฒนธรรมไทยมีความลึกซึ้งและหลากหลาย ซึ่งไม่เพียงแต่มีอิทธิพลต่อคนในประเทศ แต่ยังส่งผลต่อประเทศเพื่อนบ้านรอบๆ อย่างชัดเจน หลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านประเพณีศิลปะอาหารภาษาและการดำเนินชีวิต หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ อาหารไทย ซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วโลก อาหารไทยไม่เพียงแต่เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ แต่ยังส่งผลต่ออาหารของประเทศเพื่อนบ้าน เช่นลาวกัมพูชาและพม่า ตัวอย่างเช่นเมนูส้มตำ แม้ว่าจะมีความแตกต่างเล็กน้อยในแต่ละประเทศ แต่ก็ถือเป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลจากไทย อาหารไทยที่มีรสจัดเผ็ดเปรี้ยวและหวาน ได้กลายเป็นที่นิยมในหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียน ร้านอาหารไทยก็มีอยู่ทั่วไปในเมืองใหญ่ๆทั่วภูมิภาค แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของอาหารไทยที่แพร่หลาย ศิลปะและประเพณีของไทย เช่นการรำไทย และนาฏศิลป์แบบไทย ถือเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญให้กับศิลปะการแสดงของประเทศเพื่อนบ้าน ตัวอย่างเช่นกัมพูชาและลาว ที่มีรูปแบบการรำและการแสดงที่คล้ายคลึงกับของไทย วัฒนธรรมองค์ประกอบการรำไทย ที่มีท่วงท่าที่ละเอียดอ่อนและสวยงาม ถูกนำไปประยุกต์ใช้และต่อยอดในประเทศเหล่านี้ นอกจากนี้ศิลปะแบบไทยยังมีอิทธิพลต่อการออกแบบสถาปัตยกรรมอีกด้วย เราจะเห็นได้จากวัดและสถานที่สำคัญต่างๆ ในประเทศเพื่อนบ้าน เช่นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาในภาคเหนือของไทย ที่ส่งผลต่อการก่อสร้างวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในพม่าและลาว ในด้านภาษา ภาษาไทยและภาษาของประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ อย่างเช่นลาวและกัมพูชา มีความคล้ายคลึงกันในหลายคำ เนื่องจากมีพื้นฐานทางภาษาที่ใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ หลายคำศัพท์และสำนวนในภาษาไทย ถูกนำไปใช้ในภาษาพูดและภาษาเขียนของประเทศเพื่อนบ้านด้วย อีกด้านหนึ่งที่สำคัญ คือสื่อบันเทิงไทยเช่นละครโทรทัศน์ภาพยนตร์และเพลงไทย ที่มีแฟนคลับในประเทศเพื่อนบ้านเป็นจำนวนมาก ละครของไทยที่มีเนื้อหาเข้มข้น มักจะถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปใช้ในประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นกัมพูชาลาวและพม่า ละครเหล่านี้ไม่เพียงแต่ได้รับความนิยม แต่ยังส่งอิทธิพลต่อสังคมในประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งในเรื่องแฟชั่นการดำเนินชีวิต และค่านิยมทางสังคมที่ปรากฏในเนื้อหาของละคร นอกจากนี้เพลงไทยยังได้รับความนิยมอย่างมาก และมีการแปลเพลงไทยหรือทำ cover เป็นภาษาท้องถิ่นในประเทศต่างๆ ด้วย ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยคุกคามทางทหารการก่อการร้าย หรือปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศ ไทยมีความสามารถในการป้องกันประเทศที่เข้มแข็ง ทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางของความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาค โดยเฉพาะในเรื่องของการต่อต้านการก่อการร้ายและการค้ามนุษย์ ประเทศไทยได้ร่วมมือกับประเทศต่างๆ เพื่อส่งเสริมความมั่นคงทางทหาร เรามีการฝึกอบรมและแลกเปลี่ยนความรู้ทางทหารกับประเทศสมาชิกอาเซียนและประเทศอื่น ๆ ทำให้ประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่สำคัญในการสร้างความมั่นคง และเสถียรภาพให้กับภูมิภาค ในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจและสังคมให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เราไม่ได้เป็นเพียงศูนย์กลางการพัฒนาเทคโนโลยีในภูมิภาค แต่ไทยยังส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างจริงจัง ตั้งแต่โครงการพัฒนาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั้งเมืองและชนบท ประเทศไทยยังเป็นศูนย์กลางสำหรับสตาร์ทอัพและนวัตกรรมที่กำลังเติบโต โดยเฉพาะในกรุงเทพที่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชน เราได้พัฒนาโครงการเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล อีกทั้งยังมีการจัดตั้งโครงการพัฒนาพื้นที่ เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ และเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย นอกจากการพัฒนาภายในประเทศแล้ว ไทยยังเป็นผู้นำในการส่งเสริมนวัตกรรมทางเทคโนโลยีให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านโครงการความร่วมมือระดับภูมิภาคอีกด้วย ความเป็นผู้นำของไทย ไม่ได้หมายถึงการมีอำนาจเหนือประเทศอื่น ๆ แต่เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่มั่นคงในอาเซียน หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ